ลักษณะอย่างนี้เขาเห่าไหม
ไม่เห่าครับเขาก็จะมองอย่างเงี้ยครับถ้ามีถ้ามีผมนะครับ
แล้วเวลาเขาเห่าเขาเห่าอะไรอ่ะ
แต่ถ้าถ้าเขาไม่มีผมอ่ะเขาจะเห่า
เห่าเห่าเรียกคนหรือเห่าคนอื่นหรืออะไรยังไง
เห่าแบบ บล็อกครั้งเดียวครับให้คนหันแค่นั้น
อืม มันนั่งหรือหมอบเหมือนมันรู้อะแต่ว่า
เนี่ยครับมันก็จะชอบดม
ภาษาร่างกาย อ่ะหย่อนนิดนึง ไอ้ถ้ามันยังดมหนักขนาดนี้แสดงว่าตัวมัน mindset อะมันยังรู้สึกมัน challenge เราอยู่นะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้เราพาไปดูลูกชิบะอีกหนึ่งตัวนะครับลูกชิบะนะครับมีความใจกล้ามากๆเพราะฉะนั้นคือเวลาเราเลี้ยงครับรักได้ครับแต่อย่าเผลออย่าเผลอ spoil มากเกินไปครับพยายาม control จังหวะหนึ่งให้เขารู้สึกว่าเขาต้องง้อเราตลอดเวลาครับเพื่อสร้างสถานการณ์ดีๆและความคิดดีๆให้เขาครับว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องง้อเราอย่าคิดจะหือกับเรานะครับเพราะสุนัขชิบะเนี่ยถ้าได้แต่เลี้ยงแต่ไม่ได้สอนไม่ได้ใส่ใจเรื่องจังหวะในการสื่อสารกับเขาครับโอกาสที่จะงี่เง่าครับจับตัวก็แงบงูนี่นั่นยิ่งโตยิ่งทำอะไรไม่ได้ครับแล้วเผลอๆครับบางตัวเริ่มดุด้วยซ้ำวันนี้เราไปดูครับว่าเจ้าของต้องมีบทบาทยังไงในการสอนนะครับภาพจำที่น้องหมากับเจ้าของครับมีส่วนสำคัญมากแล้วท้ายคลิปนะครับติดตามดูดีๆนะครับผมจะสวมบทบาทแทนครับน้องหมาตัวนี้ผมไม่เคยเล่นไม่เคยจับแต่ผมสอนเจ้าของให้ไปทำการบ้านแล้วกลับมาส่งครั้งนี้แล้วผมสอนทันทีแล้วผมสวมบทบาทตามทันทีดูนะครับว่าปฏิกิริยา eye contact response คือการมองเนี่ยต่างเจ้าของขนาดไหนนะครับอย่างที่บอกครับว่าน้องหมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุณจะต้องใส่ใจมากกว่าที่คุณคิดครับว่าแล้วไปติดตามชมพร้อมกันครับไปเลย เนี่ยหางมันเพิ่งไม่เกินหลังเองเนี่ยเพิ่งน้องอ่ะไปเลยจังหวะสอง หย่อนให้เขานิดนึงนะ ถ้าเขาเดินตามหย่อนให้เขานิดนึงนะครับ หูกระดิกแบบเป็นวิต่อวิน้อยมาก ซ้ายมือแล้วหย่อนหย่อนหย่อนไว้หย่อน ดึงหย่อนดึงหย่อนนะอย่าดึงค้างนะเราไม่ต้องการให้น้องหมาขาลอยนะครับเราก็ไม่ต้องการเขาเจ็บนะถ้าเขานั่งหรือหมอบรถ defense ปุ๊บเราจะสั่งคอยนะครับ โอเคเดี๋ยวเวลาสั่งคอยนะยอมนะภาษาแล้วกันมันยอมนะ เดี๋ยวผมลองอยู่เฉยๆนะ พอไม่ secure ปุ๊บมันลุกทันทีดึงซ้ายเบาๆดึงแล้วหย่อนไม่ต้องก้มลงไปครับใช้ดึงซ้ายโอเคดึงแล้วหย่อนดึงแล้วหย่อนอย่าดึงค้างนะอย่าให้ขาลอยถ้าขาลอยจะว่าแหงคอมันอยู่ดึงจัดท่าให้เขาอะอยู่ที่เดิมแล้วรีบหย่อนดึงแล้วรีบหย่อนเสมอรีบหย่อนเสมอถูก เนี่ยนั่งหมอบแล้ว defense ได้นะแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องการดึงนะว่าจังหวะอาจจะคล่อมเรื่องการดึงแต่ถามว่ามีผลไหมมีผลเล็กน้อยเพราะมันดู ignore ไปห้าสิบอะแล้วก็ภาษาร่างกายคือเขาไม่เบาอะไม่เบากว่าอย่างที่ควรจะเป็นอะลองดึงครับดึงดึงเข้าไปดึงแล้วหย่อน ถูกดึงแล้วหย่อนห้ามดึงค้างดึง หย่อน ถูกนี่ไง แต่ว่าจังหวะค่อมทำจริงครับแต่ว่าจังหวะค่อมจึงเป็นนิสัย ไปถึงน้องหมานะถ้าสมมติว่าเขาหันร่วมมือร้อยครับเราจะวัดจากขาหน้าเขาต้องไม่เกินเราโอเคเดี๋ยวเราจะเดินอีกหนึ่งรอบนะครับพอน้องหมานั่งหรือหมอบดึงแล้วหย่อนผมคุยไปนะน้องหมาไปก่อนถูกเนี่ย ได้ ต้องรีบหย่อนนิดนึงครับ เวลานั่งน้องหมานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งอย่างนี้นะคุณปื้มนะให้คุณปื้มอยู่สมาร์ทนะเราจะสั่งเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับคอยคุยกับน้องหมานะคอยเอาแค่หันหน้าลงไปอย่าก้มตรงไปนะเพราะเวลาเขาแอบมองเราเนี่ยเขาจะเห็นว่าเราแข็งแรงและ balance ถ้าเราลงไปเงี้ยบางทีเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแม่ง power ไม่ถึงลองดูก่อนสั่งคอยเดี๋ยวคุยตามผมก็ได้แต่คุยกับน้องหมานะครับ
ครับ
สั่งสั่งเลยคอย
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
response น้อย การตอบสนองเขาน้อยผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องบอกผมตรงๆนะ ผมจะได้รู้ว่าน้องหมาเขาคิดอะไรนอกจากการฝึกแล้วเนี่ยมีไหมที่เราอาจจะลืมหรือหรือเผลอหรือดู ตีดุเสียงดังมีไหม
ผมว่าไม่มีครับ
อ่าแล้วใครมี
ไม่รู้
<laughs> อ้าวเดี๋ยวดิ
คนเลี้ยงเยอะครับ
ผมอ่ะไม่ตีแหละผมอ่ะ
คือ เอาแล้วไม่แล้วเราสองคนนี่เขามีคนช่วยเลี้ยงเหรอ
มีมีครับ
เยอะไหม
เวลาเวลาไม่อยู่คนเดียวคนเดียว
ที่ถามอย่างเงี้ยครับเพราะว่าน้องหมา response มันน้อยคือเวลา response น้อยหรือว่ามันไม่ยอมมองไม่กล้ามองเวลาเราชมเสียงสูงครับแสดงว่ามันรู้สึกไม่ไว้วางใจที่มันจะ connect เออแค่นั้นเองผมก็เลยถามดูเพราะว่าสมมติทุกคนยืนยันว่าไม่เคยตีไม่ดุแน่ๆ
อ่ะไม่เคยตีแน่นอน
และน้องหมาเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าบุคลิกเขาอ่ะเป็นอะไรที่ง้อคนยากพูดอย่างนี้นะแต่ถ้ายังตียังดุอ่ะอันนี้เรายังเข้าใจได้ว่าน้องหมาไม่กล้าที่จะมองหรือ connect เฉยๆอ่ามันเลยเป็นที่มาว่าต้องถามก่อนจะได้รู้ดึง ดึงเข้ามาครับเวลาดึงนะครับเราจะไม่ดึงขึ้นอย่างนี้คุณปื้มดึงเข้าดึงเชือกให้ตรงตรงตรงเข้าหน้าขาดึงแล้วหย่อนถูกเวลาที่เขาอยู่ไกลครับเราจะดึงเชือกเข้าหน้าขา ใช่เราจะให้เขาคิดต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเชื่อฟังเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีสิทธิ์เหลี่ยมอยู่ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเราจะทำอีกทีนะครับเดี๋ยวคุณปื้ม กำลังหันแล้วเดินผมรอบนึงไปเลยเขาเดินตามแล้วหย่อนเขานิดนึงนะ อย่าหยุดนะ keep walking นะ เวลาเขาสุ่มแบบสนใจอะไรที่พื้นเนี่ยเราจะไม่หยุดนะครับ เราจะเดินให้จบจังหวะสองให้มาจังหวะสามแล้วรอน้องหมาตอบจังหวะสี่นะป่าจริงๆแล้วมันอย่างที่บอกครับที่เราเคยคุยกันว่ามันเป็นหมาที่ใจกล้าและไม่ค่อยง้อคนมันจะง้อก็ต่อเมื่อภาพที่เขาเห็นน่ะเราน่าสนใจจริงๆแข็งแรงจริงๆ ถ้าอย่างนั้นนะครับมันก็จะ secure คือมันก็จะเรียนรู้ผ่านตัวมันตลอดเวลาเพราะว่าตัวมันน่ะด้วยพื้นฐานน่ะมันเชื่อใจตัวมันมั่นใจมาก อืม แต่ตอนนี้ก็ไม่มีขู่ไม่มีงับใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ก่อนหน้ามีไหม จำไม่ได้ผมเลยถาม
ก่อนนะมีมี
ซ้ายแล้วหย่อนนะเดี๋ยวพอเขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งคอยทีนะครับ มันดูใส่ใจเราน้อยอ่ะตอนอยู่บ้านเดินดีดวอลปุ๊บมันนั่งไวเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วครั้งแรกที่มันนั่งปุ๊บเนี่ยเราเราชมยังไงชมให้ผมดูหน่อยฟังหน่อย sample sample
sample ใช่ไหมถ้าสมมติมันนั่งใช่ไหมครับผมผมก็จะ
อ่ามันนั่งแล้วสมมติมันนั่งแล้ว
ลงไปโฮชิเก่งมาก
อ๋อลงไปก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ลงไปแล้วบอกโฮชิเก่งมากเลยเหรอ
ใช่ครับแต่นับประมาณห้าห้าวิ
อ่าสมมตินับห้าแล้วก็โฮชิเก่งมากเลย
ใช่ใช่
แสดงว่าลืม pattern ไปละ ที่ผมบอกนับห้าแล้วผมทำอย่างนี้ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ป่ะโอชิเก่งมากแล้วค่อยจับเป็นจังหวะที่สามแบ่ง
เอาไปสั่งจังหวะไม่ได้แบ่งครับ
ไม่ได้แบ่งใช่ไหม เออลองสั่งคอยคุณปื้มคอย
คอย
ขยับด้านข้าง กลับ ชม
เก่งมาก
เนี่ย response ไม่มีประหลาดมากอะแบบ
เขาไม่ได้สนใจเรา
เออมันมันนั่งเฉยๆคือมันเชื่อไหมมันเชื่อนะแต่สำหรับผมอะผมจะมองเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมจะมองเป็น layer หนึ่งสองสามสี่นั่งใช่มันเชื่อมันอยู่มันไม่ขยับแต่ response ความร่วมมือแม่งต่ำมากเลยนะอย่างเงี้ยผมให้หกสิบอ่าแต่ถามว่าคุมได้ไหมคุมได้แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ผมการคือร้อยไหนๆเราจะฝึกเขาแล้วเนี่ยด้วยใช้เวลาน้อยๆนะครับมันควรมีประสิทธิภาพร้อยได้เวลา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องหาจุดอย่างนี้นะ กลับแล้วก็ชมเก่งมากขอเสียงสูงโอเคลองดู
คอย
ขยับ กลับ ไม่บอกเขาไม่ปุ๊บกับท่า
ไม่
standby รอนะครับเขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งคอยไปด้านหลังที่ผมกำลังกังวลคืออะไรรู้ป่ะขนาดมันหันห้าลูกห้ามือห้าสิบใช่ป่ะพอเราไปดักด้านหลังเงี้ยปุ๊บ หมาส่วนมากอ่ะ มันจะต้องมอง มันไม่มอง คอยด้านหลังครับ
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมาก
เออกว่าจะมีกว่าจะติดอ่ะหย่อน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 โอเคนั่งหมอบรถ defense ได้หมดอันนี้คือเจ็ดห้านะแต่ถ้าขยับหมายถึงว่าค่อยๆคานดึงเขาไปหางได้เนี่ยเจ็ดห้าเห็นไหม เจ็ดห้าห้าสิบหนึ่งร้อยมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับขยับ กลับ แล้วก็ชมลองดูไปเลย คอยขยับ
คอย
ไม่
ไม่
ปุ๊บกับท่า standby รอเขานั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะมาต่อด้านหน้าผมไม่สนใจเรื่องการดมนะแต่ผมสนใจจังหวะหนึ่งให้เรา control ให้ได้ถ้าจังหวะหนึ่งกลับมาไอ้ดมมันหายไปเองดึงแล้วรีบหย่อนดึงแล้วหย่อนนะอย่าดึงค้างดึงดึงเข้าไปเลยปุ๊บแล้วหย่อนถูกดึงเขาเดินสิบครั้งเราแก้ไขสิบครั้งครับถูกหย่อนปล่อยด้านหน้าครับ
คอย
ร่วมมือห้าสิบ ขยับกลับ ชม
เก่งมาก
นิดหนึ่งหูรู้ไหมมองนะแต่ action ไม่มองรถหน้าอันนี้ต้องหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นครับสั่งคอยเดินวนนะครับอ้อมหน้า อ้อมหลังเดินวนคอย
เดินหน้าก่อนครับ
หน้ารับหลังครับ
คอย
ไม่
ไม่
ปุ๊บกับท่า standby รอวน loop นั่งหรือหมอบรถ defense เราจะเดินแก้ไขเดินวนแต่หางมัน ส่วนมากมันจะขึ้นที่หลังนะเหมือน confidence อยู่เลยงั้นสมมติหันหลังเนี่ยครับผมขอดึงดึงดึงขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ต้องจัดนะไม่ต้องจัดท่าให้เขาหันไปทางไหนนะแต่ผมจะดูความร่วมมือณตอนนี้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้ครับไม่รู้เลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินวนก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำ full set อีกทีหนึ่งน้องหมายอมปุ๊บเราถึงจะค่อยไปให้เขาคิดเองตกผลึกเองให้ได้ครับเดี๋ยวเรารอสามสิบวินะครับถ้าเขาไม่นั่งไม่หมอบปุ๊บเราจะให้คุณปื้มเดินอีกหนึ่งรอบนะละลายพฤติกรรมหน่อยเพราะตอนนี้มันโฟกัสกับรถหมดแล้วคุณปื้มไม่โฟกัสกับคุณปื้มเลยดูภาวะพะวงรถมันหมดเลยแล้วเดี๋ยวหยุด กลับมาหยุดท่า standby นะแล้วรอน้องหมานั่งนะนั่งปุ๊บเราจะเดินวนนะครับสั่งคอยเดินวนนะ ขาซ้ายเกิน อ่า ถูก อ่า perfect ร้อยธรรมดาเราสั่งเขานั่งได้ไหมครับ
สั่งผมสั่งได้ครับ
โอเค ลอง ลองเฉยๆนะ ลองเฉยๆนะ ผมจะลอง ลองเก็บรายละเอียดดูเนาะ ลองสั่งนั่งแบบไม่ก้ม ไม่ก้มแล้วไหมครับ ยืน ยืนสั่งสมาธิแล้วสั่งนั่งเลยเนี่ยสั่งเนี้ย
ต้องเรียกชื่อก่อนครับ
อ่า ลอง ลองแบบไม่เรียกก่อน
นั่ง
ดึงซ้ายก่อน ก่อน ก่อนสั่งให้เราดึงซ้ายไว้ครับ เราจะต้อง control จังหวะหนึ่งไว้ มันเหมือนมันนั่งตามใจมัน อ่ะ ลองสั่งคอยเดินวนครับ คอยเดินวน
คอย
สนใจนะสนใจเบาๆ เก่งมากจับหัวหน่อยสองที
เก่งมาก
เย่ สองทีมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมจับตัว
โฮชิเก่งมาก
โอเคอ่ะลองให้ผมดูนิดนึงครับ ธรรมดาพี่เดินไหมพี่เดินได้เดินไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเลยเหรอ อ่ะหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึงผมอยากดูทุนปื้มอ่ะเดินบ่อยแล้วนะ
โฮชิโฮชิ
แล้วยังได้แค่นี้นะ ไอโฮชิแสดงว่ามันมีเหลี่ยมแบบเหลี่ยมป้องกันตัวสูงมากเลยนะ ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเขาก่อความวุ่นวายให้เราหงุดหงิดหัวใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยครับถ้าถ้า
คือไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรทำให้เราหงุดหงิดกับเขาแล้วถูกไหมแสดงว่าเราไม่ได้แก้ไขนอกรอบถูกไหมเราไม่เดินหรือตัวนอกรอบเดี๋ยวเราจะทำแบบคล้ายๆคุณปื้มนะเดี๋ยวผมจะดู
ผมพยายามจะเอา
reaction มันหน่อย เออหย่อนนิดนึงครับโอเคแล้วเดี๋ยวรอ รอโฮชินั่งหรือหมอบรถ defense มีการยอมรับนะเราจะสั่งคอยด้านข้างนะครับ รวมมือห้าสิบเป๊ะเลยคอยด้านข้างครับ คอยเอาเลยสั่งเลยครับคอยเอาเลยเอาเลย
แล้ว ไม่แล้วผมต้องทำไงนะ
ก็สั่งอ๋อ
คอย
อ๋อสั่งคอยขยับมาด้านข้างกลับแล้วค่อยชมเก่งมากไม่ต้องจับตัวนะครับอ่ะลองดู
อ๋อโอเค คอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมากคอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
อ่าสมมติมันจะมีไม่ต้องพูดว่าไม่หนึ่งครั้งนะบอกเขาว่าทำไม่ดีแล้วต้องสตันแล้วเราจะรอวนลูปถ้ามันจะนั่งหรือหมอบต้องหย่อนนิดนึงนะบางทีมันจะนั่งหรือหมอบเนี่ยพอเราดึงตึงค้างไว้ครับมันลงไม่ได้เลยเป็นที่มาว่าต้องหย่อนตลอดเวลาหย่อนเพื่อเช็คว่าเขายอมรับอยู่ข้างๆเราเองหรือเปล่านะครับ เขาจะนั่งจะหมอบมันต้องแสดงออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยหย่อนนิดนึงหย่อนอีก คอยด้านหลังครับคอย
คอย
ไปด้านหลังครับขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
คอยไปด้านหน้าใช่ครับยืนด้านหน้าหันทางถูกครับขยับ
คอย
ไม่
ไม่
ปุ๊บกลับด้านที่เดิมครับเตะทิ้งได้นะครับที่เขาขับอยู่ครับอ่าใช่ แล้วก็ต้องหย่อนเสมอนะครับเพราะผมสังเกตแล้วว่าเขาจะนั่งหรือหมอบเนี่ยเขาติดสายเขาเลยลงไม่ได้ เนี่ยพอดีหมาเห่าปุ๊บยืนสแต็กเลยส่วนเขาเฝ้า ดึงแล้วหย่อนครับ ถูก คอยด้านหน้าครับ
คอย
กับ ชม อย่าชมนะอ่าถูกไม่ไม่ทีหนึ่งรอเขานั่งหรือหมอบเราจะแก้จนกว่าจะได้อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราติดติดติดอ่าแล้วเวลาเราซ้อมเนี่ยไอ้ตรงนั้นนะครับมันมีแบบพื้นเรียบๆไหมอ่ะสั่งคอยก่อนเอาน้องหมาไปก่อนคอยด้านหน้าครับ
ไม่
คอยสั่งเลยขยับ
คอย
จับ response น้อยมากแต่คอยแล้วเดินวนอ่ะหน้าอ้อมหลังกลับที่เดิมลองดูครับคอย
คอย
ไปเลย ไม่
ไม่
ปุ๊บกับท่า standby ครับ นั่งปุ๊บสั่งคอยเดินวนเลยครับ
คอย
เอาชนะลูกเดียว เก่งมากจับตัวสองที
เก่งมาก
ยืน smart smart หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมแล้วจับตัว
โอชิ เก่งมาก
response มาโทษครับผมลอง response มาตอนท้ายมากอะแสดงว่าคุณต้องเก็บทุนเยอะกว่านี้นะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูผมก็จะทำแบบนี้แหละ โอ้มีกระดิกนะนี่คือทนสูงด้วยสูงนะคอย เก่งมาก คอย เก่งมากคอยโฟกัสไหม response คอย โฟกัสไหมครับ มองหน้าเก่งมาก คอย เก่งมาก คอย คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย ไม่คอย เก่งมากไม่คอย คอย ไม่ เราก็จะซ่อมจนกว่าจะได้นะครับให้เขาเห็นภาพที่เราชัดเจน คอย คอย เก่งมากคอย คอย คอย เขาชื่ออะไรนะ
โคชิครับ
โฮชิมา Come on good job หมาคุณดีอ่ะแต่ผมเดาว่า
โอชิแรก
ไม่เป็นไรไม่ดีใจแต่ผมเดาว่าน่าจะน่าจะน่าจะตั้งใจแหละแต่แต่ผมไม่แน่ใจว่า ความสม่ำเสมอของการแสดงออกของเราอ่ะ มันมันมันชัดเจนไหมครับหมายความว่าผิดปุ๊บเนี่ย เราใส่ทันทีไหมเราใส่สายฝึกทันทีไหมหรือบางครั้ง